จากดือนหน้าแท้เป็นดือนาไปเจองในี่เต a l i e a y c r i e but can o ครับสวัสดี FC ทุกท่านถือว่าข้าพเจ้าก็ห่างไหไปดนนสําหรับช่อง YouTube เพราะว่าช่วงพญาตโควิดเฮ็ดให้มีปัญหา สภาพเศรษฐกิจหลายอย่างบังคับโตหาเงินเลี้ยงลูกก็บ่ได้คือว่าทีมงานพวกเฮามื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเฮ็ดสนามหญ้าเทียมสวยอ้ายเคนเนาะสำหรับอ้ายบัวสวรรค์เันฝนด้วยไอโกสำหรับสาวๆบ้านทรงกระจู้ดีเนาะสำหรับอ้ายเฮานี่กันบัวสวรรค์อยู่น้องโบธาเนี่ยคือว่าเดินเพิ่นนี่โอ้ใหญ่ไรค่ะค่ะคือไม่อยู่ในคนนี ตัวลงซ้ายแล้วเขาจะกวดกวดแล้วก็จะได้ไปเปิดนายาแล้วก็ลงยางตะว่ามีละลายผักส่วนหรือว่าละลายบอลยังบุตรันติสำเร็จนิ่ศิลโกขอบเจ้าคือว่าไอ้น้องเขาคือว่าอาจารย์สอบปริญญาไปู้มัอนี่กำลังลุยว่าลุยนักนี่เมนไอ้เขาไอ้บวรรันผู้ฝึกบันทรงแข็ง ถือลลูมาแล้วงานกีฬาบุลรับุดไซุดไซเกมเป็นบุกคุ้มไฟได้ผลแบบผ้ชายบุกคุ้มคุ้มแต่ผ้หญิงเนิ่นวะเาอยอกเด้อจงได้ว่าเมียเดียเมียเิ่นไิ้ยินลงในยูทูบพ่อวะข่าพเจ้าลูกสายยันมาบุได้ยุ่แถวนีเออ้เนทให้ไ้นกำลังสารฟันให้ลูกชายคนวะเดียคมีนิดกน้อยแน่ยูสนามบดีสาง นักกีฬาให้แกเมื่อให้แกแข็งหัวเขาแล้วตะเม็นตะจั่วงั่แล้วฝากเด้อสำหรับไอ้น้องผู้สมัครทักในด้านที่บ้านอย่าลืมเนาะสนใจยินบอกหรือว่าโทรมาหคนใดจองเดินมปเ้เด้อเพราะว่ายันยวติ้มได้แล้วดิือว่าหยอดจองเป็นธรรมดาสนาคบนนี้จางนะครับนัต่ยาแท้ยาเทียมสำหรับ ทีมงานซามของเขานี่หับเบิดหญ้าแท้หญ้าเทีย,ทยมหน่อจันสุบินพินว่าหญ้าเดิอนน้อยก็หับหับเบิดหญ้าเดินน้อยนะหักหญ้าตอนนั้นมันหญ้าดำเด้อพี่น้อง <c oughs> อ้าวบ่อหยอกก็หยอกส่วนหัวให้มันมว้วนมือน,นี้เจ้าที่ว่าเป็นมุมสูงของสนามเพิ่น <c oughs> ถือว่าพวกเราใส่ใส่ใส่โดมในการวินเบิ่งสนามเพิ่นเป็นธรรมดา Nôm Binh, vẫn nói xuống này Hãy bữa lắm cả nó pháo. Oh, ngam ngắm sân ăn làm Mông súng, mung súng, mung súng Mung tung, oh, mung tung. That's... They brought me nah, up <laughs> คือว่าขาบเศร้าสำเร็จภารกิจไปอีกภารกิจหนึ่งคือการกวาดทรายบาดนี้ทีมงานของเขายังขาดไ่ได้ต้องไปหาสเสบียงอาหารในบาดนี้ลุงน้องบาดนี้อาหารเที่ยงอาหารเที่ยงบาดนี้ไปไปทำการบาดนี้เดี๋ยวสีพาไปเบิงเซียนเซียนแฮปพี่น้องสุดยอดจันทบุรกับจันร์สุบินนี้สร้างใหญ่ลอสร้างสร้างไฟ ่าเนาะไฟเด้อเหดไฟค้ใดสนใจติดต่อหาเพื่นได้เด้อเบอร์โทรศัพท์เบอร์ยั์โทรศัพท์จอนันชุนเสียหาเชอุนหนึ่งอบอกว่าชุดยอดสร้างไฟเนี่ยปีนสูงรุนนี่มูชาเซลิกนี่รุนนี่มชเซลมชเซลมู่าเอลชาเซลบอกเชือกมาน่านกาแกมกาเกมป้าชิลงน้องอิตเตอร์ล ลาปลาน้องหาคิดปลาคองม่ได้แล้วเกิ <c oughs> ดรถบาดนี่เส้นแหน,น่อยเส้นแหน,น่อยเสนแหน,นี่โค้ชโชคนลยเหาเพิ้ลมานี่รุยรุยลุย,ลย,ลยห่อนแล้วห่อนน้องแล้วบาดนี้ เอาข้าวมันได่แล้วบาดนี่ไปพี่น้องไปหาหารเที่ยงแล้วบาดนี่อันนี้ก็ห้องว่าสร้างสร้างสุดยอดว่าแมนสีเฮตเต่เดินหยาเทียมหาอยู่หาก,กินกันสุดยอดเที่ยวมาหนีมาพร้อมสู่พร้อมร้าน มามากินสิบ้านโอ้ยใจดีนะเดเบิ่งเด้อพี่น,ออนอ้อ,นองแฮ่ปาม,มน้องหรือน้องสิปามแฮลงแลว้วเอเบิ่งโตบาดี้ซิมีอยู่บ่โอ้อเยเต้นกัและบาดีนโอ้ยบาดเดียวอ,อ,อายะ กระแมนสุบินวานกวนี้ในกุ้งเน่เราจะหาอตัวสเปดกุ้งแสนฟาเลยโอ้ปลาเล่าหลายนี่เนาะเข้าอืมเอาสิ่งนี ถูกพูนพูนบาทนี่ขึ้นมาบาทเดียวเท่านั้นพ่อโบหลายบาทหรอกมามามาเอาง้อกัเทุกอย่งตายวะคือแม่คนนั้นเอจ้า Oh, เนกับเตนลองเต้นต้องดองบาที่สองนี่นัก,กนะพี่น้องคนหมานวางแห่มคยพลาดกับผูกอ่อนคนถึงปลาชิววันวนีเย็นเห็นโอ้ยใหญ่เลยมียังกันนะตุ <c> ๊ก <oughs>

ตัวปลาบาดนี่ก้อยปลาแบบเลา่าๆขั้นสมุนแดงพี่น้องโอ้เห็ดแซบแ่บๆเลงมาหนีโอ้โหเลียมือเลียตีรถบาดนี่ครัคักครับครับมานี่สำหรับซีนปลาเห็ดก้อยสลับหัวกระดกูกต้มชมเหยบปิ้งท่าประแดกโอ้คักๆรับเป็นน้ำแ่บๆมอนี่น้ำลายเฮยเลย มามามา,มาด้กินเขาเด้อเดเด้อเด้เอเด้เ้อเปลามาแอา้อเจาอย์้อ้อาาอเด้เด็ดมอ้อเี้อเา้อเด้อเด้ประมา,าเามาด้อเดแอเว่อเดอาด้อเด้อเ,เี้อเด้อด้แ่้ไเด้เเด้ดอเดยอเดด